สนับสนุนโดย บ้านฟ้าเปียรมเนสโต อีกหนึ่งโครงการคุณภาพภายใต้แบรนด์ เอ็น ซี Group เอ็น ซี สร้างบ้านด้วยใจ สู่ชุมชน สังคมเปี่ยมสุข
ระบบการวางรากฐานของบ้านเมืองของโจกงได้ผลนะคะ ที่ทำให้ราชวงศ์โจเนี่ยสถาปนาแล้วก็อยู่ได้ถึงแปดร้อยปีแล้วก็แบ่งเป็น โจตะวันตกแล้วก็โจตะวันออก ตอนที่เป็นโจตะวันตกก็จะมีเมืองหลวงอยู่ที่เชาเกอเซียนหยาง นะคะในปัจจุบันหรือฉางอันนะคะ ส่วนโจตะวันออกก็จะมีเมืองหลวงอยู่ที่โลหยาง ในระหว่างแปดร้อยปีเนี่ยเกิดมียุคสงครามระหว่างรัฐนี่คือข้อเสียเพราะว่าต่างคนต่างก็ชิงอำนาจเพราะว่าในศึกสงครามสมัยก่อนคือการแย่งชิงเสบียงคือการแย่งชิงทุกสิ่งทุกอย่างมาเป็นของตนเพื่อให้แคว้นนั้นมีอำนาจมั่งคั่งและร่ำรวย นะเพราะว่าประชาชนก็อย่างที่บอกว่ามีเยอะความอดอยากก็มีมากการสงครามระหว่างรัฐเกิดขึ้นด้วยความเป็นอยู่ที่แตกต่างกัน ยุคนี้จึงเรียกว่ายุคชุนชิวแล้วก็ต่อด้วยยุคจ้านกั๋ว จ้านกั๋วหรือจิกยงหมายความว่าเหลืออยู่เจ็ดรัฐ ช่วงปลายยุคชุนชิวก่อนจะขึ้นว่าทุกรัฐเหลืออยู่เจ็ดรัฐใหญ่ๆเนี่ยนะคะก็คือเป็นเรื่องราวของแคว้นเว่กับแคว้นอูหรือเรื่องไซซีที่ทุกคนรู้จักกัน และสองแคว้นนี้ไม่ถูกกันทำสงครามกันมาตั้งแต่รุ่นพ่อมาถึงรุ่นลูก ซึ่งพวกเราก็รู้จักกันดีนะคะว่าความอาฆาตแค้นระหว่างอ๋องฟูซากับอ๋องโกเจียนลึกล้ำเพียงใด ซึ่งแน่นอนโกเจียนฮึกเหิมเข้าตีแคว้นอูก่อนแล้วก็ฆ่าพ่อของฟูซา และหลังจากนั้นในเวลาต่อมา มีการยกทัพแก้แค้นกันโกเจียนเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ แล้วก็ไปเป็นเฉลยศึกอยู่ที่แคว้นอูถึงสิบสี่ปีด้วยกัน ในกลยุทธ์นะที่จะแก้ไขเพื่อที่จะกู้ชาติบ้านเมืองของตนเองในสมัยนั้นแต่ละแคว้นเขาก็บอกว่าเป็นชาติของเขาเองเนี่ยนะคะ เขาก็ใช้แผนของฟ้านหลีกับ กว้านจง ทั้งสองคนนี้เป็นเสนาธิการชั้นเลิศ และก็ใช้แผนทั้งหมดเจ็ดประการด้วยกัน นะคะประการแรกคือยุให้มีการก่อสร้าง นะก็จะยุได้ก็จะต้องมีบุคคลคนหนึ่งที่เป็นผู้ช่วยเหลือก็คือแผนหญิงงามหรือไซซีนั่นเอง นะให้มีการก่อสร้างตำหนักใหม่ยุให้มีการว่าเออเป็นอ๋องนะจะยิ่งใหญ่ได้ก็จะต้องก่อสร้างคือการก่อสร้างทำให้สิ้นเปลืองทรัพย์สินเงินทองลุ่มหลงในนาลีลุ่มหลงในสตรี นะยุให้ผู้ใหญ่แตกสามัคคีกัน ก็คือมหาเสนาบดีปุโรหิตอำมาตย์นะมีการแตกสามัคคีทะเลาะกันนะก็มีการยุยงอยู่ภายในเงียบๆก็ด้วยแผนหญิงงามนี่แหละค่ะ ก่อสร้างนะคะแล้วก็ยุให้แตกกัน แล้วก็ข้อสำคัญการส่งเสบียงนั้นก็มีวิธีการเขาเรียกว่าส่งข้าวลีบ เพราะว่าเมืองที่เป็น เรียกว่าตกเป็นเมืองขึ้นเนี่ยต้องส่งสวยก็ส่งมีกรรมวิธีที่ว่าข้าวนั้นปลูกไม่ได้ผลทำให้เกิดความอดอยาก นอกจากนี้แล้วยังมีแผนการที่สำคัญนั่นอีกก็คือ ตัวเขาเองนะคือทางโกเจียนหรือว่าแคว้นเย่สะสมเสบียงสะสมอาวุธคือลอบสะสมนะเพื่อที่จะเตรียมกำลังให้พร้อมโดยนี่บอกให้รู้ในขณะเดียวกันก็ยุให้ นะมีการทำศึกสงครามก็คือให้สตรีนี่แหละนะมีให้ทำศึกสงครามกับแคว้นอื่นๆ เหมือนกับเป็นการแสดงความยิ่งใหญ่และก็สร้างความไว้วางใจไม่ว่าจะเป็นโกเจียนก็ดีฟ่านหลีก็ดีต่างก็สร้างความไว้วางใจให้เกิดขึ้น ด้วยแผนเจ็ดประการอันนี้ ใช้เวลาทั้งหมดสิบสี่ปี เรียกว่าแคว้นอูก็ถูกลบออกไปจากหน้าประวัติศาสตร์ไม่มีแคว้นอูอีกต่อไปเท่ากับเป็นการสิ้นสุดยุคชุนชิวนั่นเอง